พบกันอีกครั้งในช่อง Bangkokfourtwenty Channel ใน อี พี ที่ ห้า ตอนที่ ห้า การกำหนดขอบเขตของกัญชาในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนดูเส้นทาง นโยบายกัญชาในประเทศไทย และทำความเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ที่กลับจากกัญชาเสรี สู่กัญชาทางการแพทย์ ด้วยข้อจำกัดที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือจุดพลิกผันหลังกัญชาเสรี ในขณะนั้นประเทศไทยอยู่ภายใต้การบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งภายหลังได้ย้ายไปสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ ในขณะนั้นผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คือนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นผู้ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศและประเทศไทย ในฐานะประเทศแรกในเอเชียที่ปลดล็อกกัญชาตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขออกจากบัญชียาเสพติดทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย เกิดร้านค้าผุดขึ้นทุกตรอกซอกซอยกว่า หนึ่งหมื่น แห่งทั่วประเทศ จนกระทั่งต่อมาพบปัญหายุคทองที่ไม่มั่นคง การลักลอบส่งออกไปยังหลายแห่งทั่วโลก และปัญหาในด้านต่างๆ คนบางคนผันตัวมาเป็นนักชำนาญทางด้านการหลอกลวงผู้คน จากสิ่งที่เรียกว่ากัญชา จึงทำให้มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญ เยาวชนสามารถเข้าถึงกัญชาได้ง่ายเกินไป เพราะการปลดล็อกนั้นไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ ที่ควบคุมอย่างเป็นระบบและได้มาตรฐาน ซึ่งต่อมาจะนำไปสู่การทบทวนนโยบายในปีถัดมาก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลเปลี่ยน ทิศทางเปลี่ยน ย้อนแผน ย้อนรัฐศาสตร์ ประเทศไทยมีการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนพฤษภาคม ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญ รัฐบาลชุดใหม่จัดตั้งโดยพรรคเพื่อไทย โดยมีนายเศรษฐาทวีสินดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และในเดือนกันยายนปีเดียวกัน นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว จากพรรคเพื่อไทยได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐบาลใหม่ประกาศชัดเจนว่าจะทบทวนนโยบายกัญชาเสรีของรัฐบาลชุดก่อน โดยให้ความสำคัญกับการใช้ทางการแพทย์เท่านั้น เพื่อควบคุมการใช้ในหมู่เยาวชน และลดผลกระทบเชิงสังคม ต่อมาในปลายปีเดียวกัน กระทรวงสาธารณสุขเริ่มร่างกฎหมายควบคุมกัญชา และเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน พร้อมวางแนวทางที่จะนำช่อดอกกัญชากลับมาอยู่ภายใต้กฎหมายยาเสพติด หากไม่ใช้งานทางการแพทย์ หรือการศึกษาวิจัยที่มีใบอนุญาตชัดเจน และถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการบังคับใช้จริงในปีนี้ แต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านจากกัญชาเสรีกลับสู่การควบคุมแบบเดิมอีกครั้ง จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัญชากลับสู่การควบคุมอย่างเข้มงวด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่ นายสมศักดิ์เทพสุทิน ได้รับการแต่งตั้งในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ